Bass in your face.
เสื้อขาวบอกว่าให้ไปหยิบไม้ใช่ไหม ไม้เต็มเลย เอาอันใดหนึ่ง แต่ซิลเวอร์บอกว่าเอามาทั้งกอง เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ ทำไมรู้สึกเหมือนว่ามันเหงาเหงา ลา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 เอาไงเขียว ว่าไงม่วง ม่วง จะบอกนะว่าม่วง RIP ไปแล้วอะ จริงไอตัวนี้มันบุ๋มบุ๋มขึ้นมา ม่วง RIP ไปแล้ว นั่นไง ว่าไงขาวนะให้เราเอากองไม้มาวางตรงไหนอ่ะ นู่นน่ะ อ๋อโอเค โอเค แล้วแต่เจ้าน้ำแข็งหายไปไหน เอ้าว่าไงเจ้าดิน ฉันอยู่ใต้ดินอ๋อ เจ้าน้ำแข็งหายไปไหน นั่นหัวใครอ่ะ นั่นไงเจ้าน้ำแข็ง แล้วเจ้าน้ำแข็งว่าไง แต่นายก็ละลายหรอก ฉันไม่เป็นละลายหรอกนะอย่าลืมนะว่าฉันเป็นมนุษย์ อ๋อ อ้าวกลับมาแล้วเหรอลาล่า ใช่ฉันกลับมาแล้ว อ้าวโคเพื่อนนายกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนฉันกลับมาแล้วล่ะ ว่าไงซิเวอร์ อ้าวโคไม่ได้ RIP แล้วเหรอ ไม่ได้ RIP แล้ว ว่าไงสี่ ทั้งสี่คน ว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงสวัสดีสวัสดี เดี๋ยวเราต้องมาลิตเติ้ล พรคนใหม่ก่อน คุณคนใต้ดินคนใหม่ ไม่ได้ต่อ แล้วพ่อนายล่ะหายไปไหน เขากลับบ้านแล้วล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้า 4G กันก่อนดีกว่า อยู่นี่หรือเปล่าเจ้า 4G นั่นไงตัดไม้อยู่เลย ว่าไงเจ้า 4G อันนี้ EP 5 นะฮะ What EP 5 รวม Ep 8 อย่างแน่นอน EP 5 กับ EP แกด Ep 8 นะฮะ แกดมาไงฉันช่วยนะ โอเค นายสร้างบ้านได้เหมือนกันนะเจ้า 4G สร้างบ้านเป็นหลังยังไม่เห็นมีใครมาอยู่ด้วยเลย ข้างบนมีใครอยู่ไหม เจ้าเพื่อนดำล่ะ บอกว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วย เหมือนกับว่าเขาบอกว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอ บอกว่ามีเททอปปี้ตัวไหนมาด้วย ยังไง ตัวส้ม สวัสดีมาเร็ว เพื่อนดับอยู่ตรงนั้น สวัสดี ฉันชื่อดำ ยินดีที่ได้รู้จักมาริโอ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะเจ้าดำ โอ้เพื่อนเต็มเกาะเลย ดีเว้ย ฉันขอยืมเลื่อนนายหน่อยได้ไหม ได้สิมาริโอ เอาไปเลย โอ้โห ขอบคุณมากเลย เราไปช่วยเจ้า 4G ตัดไม้ก่อน เจ้า 4G มาช่วยแล้ว ว้ายทำไมต้นไม้เนี่ยมันแข็งอย่างวะ นี่นะ มันไม่ได้อะเพื่อน ขอโทษเพื่อน ไอ้บ้าน ไง เอาไม้มาวางแล้ว ต้นไม้ infinite ไงเพื่อน เอาเรือหันคอแม่งเลย สุขสบายลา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 ไม่เห็นมีศัตรูเลย วันนี้เนี่ยโอ้โหทำอะไรได้ตามสบายเลยอ่ะ แถมเพื่อนก็ย้ายเกาะเข้ามาเยอะ มากขึ้นมากขึ้น ปัจจุบันเก่าสินะ แล้วเพื่อนสอดแนมล่ะ เธออยู่ข้างหลังนายเอ้ยเพื่อนหันหลังมาสิ เอ้ยโอ้โหตกใจหมด มาอยู่อะไรข้างหลังฉันเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว อ้าวเหรอ โอ้ บ้านเก่าก็ดูเหมือนไม่มีอะไร บ้านเก่าก็ดูเหมือนไม่มีอะไร เสียง เพลงมันเบาจังไม่สนุก เขาเสียงดังขึ้นหน่อย เสียงแล้วก็ดังขึ้น โอ้ถ่ายมา7 ปีเองอ่ะยังไม่มีคนโผล่มาเลย ไงเพื่อน แล้วมายืนตรงนี้ทำไมอ่ะฉันยืนพักตัวเองอยู่นะฉันพอกะว่าพอฉันนั่งพักเสร็จแล้วฉันจะไปช่วยเจ้าสีจีตัดต้นไม้ อันนี้ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะฉันพักก่อนนะ โอเค เฮ้ย แต่ใครจะเป็นคนทำอาหารเนี่ย อะไปหาเจ้าดำดีกว่า บอกว่า จะ เขาบอกว่าเขาทำอาหารเป็นกับแฟนเขาอ่ะ ไม่น่าใช่แฟนมั้งเลยเหมือนเพื่อนมากกว่า นั่นไงเจอแล้ว เล่นพี่เลน ไอซีจี ซีจีตัวปลอม วัดอะไรซีจีตัวปลอมเนี่ย บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ให้ทุบทิ้งเลยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวลืมไปยังมีคนอยู่อยู่ คือใครเหรอ ซึ่งใช่มันอยู่กันเยอะมาก ซึ่งมันชื่อว่าอยากคุเมคุดาไซ นี่ เอาเจ้า ฟ้ากับเจ้าฟ้า ฟ้าของฟ้า เสียงเพลงเปลี่ยน โอเคอย่างนี้เตรียมตัว ไม่ต้องรออะไรเลย อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันด้วย ทุกคนแย่แล้ว มีสัตว์ประหลาดบุกมา ทุกคนเราประกาศมีสัตว์ประหลาดบุกมา เอ๊ะจริงดิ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  รีบขึ้นแล้วรีบขึ้นแล้วรีบขึ้นแล้ว ประหลาดบุกมา แย่แล้วฉันว่ามันต้องอยู่ที่แม่น้ำแน่นอน ต้องอยู่ที่แม่น้ำโอ้โหมาเป็นแก๊งเอ้ยเพื่อนสดแนมไป นู่นเห็นไหมนะ โอ้โห มาก็เป็นแบบประจำบ้านเลย โอเคโอเคโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย อุ้ยไม่ได้ เราเป็นผู้ชายต้องสมศักดิ์ศรี แตก เอ้ยพวกนายสัตว์ประหลาดบุก เอ้ยพวกเรารู้แล้วนะ สมศักดิ์ศรี เขาสมศักดิ์ศรี มา อาวุธของข้า มาเลยข้ามีอาวุธนะข้ามีคาตาน่าคาตาน่า โอ้โหเจ้าสีจีมาร่วมด้วย คนตดไม้เอ้ยคนตดไม้อะไรวะ โอ้ เจ็บ โอ้แหลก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 มาฮะ เชี่ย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  ขอให้ใครตายสักคนเถอะ โอ้ ไม่กองทัพ is hate me มามา Look at this เฮ้ยเดี๋ยวแล้วยายนั่นล่ะ ผู้หญิงอ่ะ เอ้ยไอ้ฟอปป้า ยายนั่นเลยเหรอ คำที่ดูบ้าๆมากเลย โอ้โห ยายผู้หญิงลาล่านั่นล่ะ ลาล่าโอ้จะไปช่วยแล้ว สองคนนั้นล่ะ สงสัยมัน ใช้เครื่อง ตืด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 เอ้า โอ้เชื่อนะสบาย เชื่อนะสบายแต่ฉันก็รีบนะ รีบช่วยเพื่อนนี่แหละ แต่ฉันตี ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผู้ชายแล้ว ช่วยเพื่อน เอาหายเว้ย อุ้ยนี่ไง เขาเจอเพราะว่า Little Friend เจอกันแน่ มาเลย มาเลยไอ้สัตว์ประหลาด เขียวขึ้นขอบคุณเรา เราคือสติให้กับเจ้าเขียวได้แล้วมีเขียวอยู่ในควบคุมแล้ว โอ้ดีละ อย่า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  อย่า ร้อยฉันเอาเอ้าแตก เฮ้ยขอบคุณมากเลยใครไม่รู้ค่ะ ไม่แสดงตัวตนน่ะ มา My fuckery friend เพื่อนๆฉันทำได้ เพื่อคนในหมู่บ้านโอ้โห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 ชื่อหมดโอ้โหเราที่เทเลทับบี้รวมตัวกันอีกครั้ง สุดยอดเราที่เทเลทับบี้รวมตัวแล้วโอ้โห เจอหน้ากันอีกครั้ง ไอ้ สุดยอด My team is not working good แตก ฉันนี่เป็นคนที่สู้อะไรไม่ได้เลย เอาเถอะ แต่อย่างน้อยก็ได้ ช่วย เหล่าเพื่อนๆที่กำลังลำบาก มา เพื่อเพื่อนฉันทำได้ฉันเป็นเทพเจ้า มาเลย หน้าไหนจะมาก็เข้า รอก่อนนะ ฉันกำลังเล็งเป้าอย่าง ยิงโดนตัวเองมากกว่า เย้ทุกคน สู้สู้เพื่อนทุกคน คือมันเย้ เย้ทุกคนทำได้ โอ้เริ่มเลย โอ้โหเพลงกลับมาเป็นปกติทันที วู้ ว้าย โอเค ฉันว่า แล้วไอ้เพื่อนล่ะ นี่ยังอยู่ที่เดิม ไม่แปลกเลยหรือ แล้วฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นยังโอเคไหม เราทีมเทเลท็อปบี้ เจ้าขาวเรามาเช็คกันนะคะว่า หายไปไหมโอ้โหรวมตัวกัน รวมตัวกันได้อย่างเท่โอ้โห แบบทีมเทเลทับบี้มัน tag team กันบ้างเลยนะคะทุกคน เอ้ย เอ้า ไอ้เจ้าเพื่อนยาก ใครวะ เขาคือจังซีบ่ได้ใคร เขาคือฟรอปป้า หรือว่าเขาที่ไปจ้างบูบู จำได้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คดูกันนะ ว่ามีใครตายไปบ้าง ที่แน่ๆทุกคนไม่ตายหรอก แจ็คทีมมันว่า แบบโอ้โหขาดคนนึงนะ เอ๊ะ ถึงขาดใครคนใดคนหนึ่ง ขาดคนใดคนหนึ่งใช่ แล้วบ้านเมืองก็ได้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง จบ EP นี้ ทั้งสอง EP รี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 รู โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันนะฮะ เอาละครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเจอคลิปหน้าครับผม